ก็จะมารีวิว MSX ของน้องแม็กนะครับ มาจาก อำเภอหนองหานครับ อันดับแรกเป็นท่อเนาะ โอเค ท่อทรงจะเป็นทรงกระป๋องคล้ายๆ AR นะครับ ประมาณนี้ โช้คหลัง YS ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด 3,000 นิดๆ 3,000 เกือบ 3,500 ประมาณนี้ แล้วก็พักเท้าเป็นชุดเลยนะครับ ของ b o s h i Racing ล้อไปทำเป็นสีแดง ท้ายสั้น โครงถักแดง น็อตทองบางจุดนะครับ ใส่กันล้มแต่ว่ากันล้มหายแล้ว นี่แป๊กล้อ มือเบรก Brembo ปั๊มเดิม น็อตปิดกระจก แล้วก็แฮนด์แดก V2 ครับ ไม่ติดด้วย ไม่ติดอันนี้ แต่ว่าถ้าใส่ fairing ใหญ่ก็น่าจะติดนะ โอเค แล้วก็ครอบหน้า ประมาณนี้ ไฟเลี้ยวท้าย สวยมาก เรามาฟังเสียงท่อเลยนะครับ